มากินสเต็กซานตาเฟ่ดูเขาเรียง มาสามคนง่ายเป็นสามชุดดูดิ
สอง
เออฝ่ายกุ้งทอดแล้วก็อะไรไม่รู้ชุดละร้อยเก้าบาท นั่นนะพี่หน่อยดูนั่นน่ะในในเมนูน่ะ
นี่ก็น้อย
ชื่ออะไร
ใช่
ชื่ออะไรร้อยเก้าบาท
ร้อยเก้ากุ้งทอด แฮมบราวน์เฟรนช์ฟราย
อ่ากุ้งทอด
ร้อยเก้าบาท
แฮมแฮมบราวน์เฟรนช์ฟรายในแฮมบราวน์อยู่ไหนวะส้มตำสี่สิบเก้าบาท ดูใส่นี่ โอ้เอ็นดู
อืม
น่ารัก
กุ้งทอดซานตาเฟ่ค่ะ น่ากินมากเลย อันนี้เป็นชุดมันนะป้าน้อย
ชุดสองร้อยแปดสิบห้า
สองสองแปดแปดเก้า
ไม่รู้แปดเก้าเหรอ
อืม
ไอ้มีนี่ด้วยมีมีมีแต่ตันคอหมู เม็กซิกันแล้วก็ปลาดอลลี่ทอดของยาย
ไม่ไม่ใช่ไว้สองหกแปดเองทำไมถูกกว่าสองหกแปดเอง.